มาพี่น้อง โอ้ยครกไหม ลุงพวนพาแซ่บกินข้าวสวยมื้อนี้มาตำบักหุ่ง ใส่ใบขามพี่น้องใบขามแท้ๆเลยเด้นี่หูดก้างออกแล้วโอ้ย ตำสูตรใส่ใบขามสมัยสี่สิบปีขึ้นหลังหมดเลยนี่อ่ะ เพียบพร้อมกับเป๊ะเครื่องปรุงอิหยังพร้อมเรียบร้อยอ่า อ่ะเข้าสู่พิธีการ ตำแท้ๆมาแซ่บแท้ เผ็ดบ่น้อนี่ทั้งบักพริกดิบพริกแห้ง พริกสุกพริกเหิม ไป กระเทียมโอ้ เอาละบาดนะ พี่น้องว่าสิเผ็ดบ่ซ้ำนี่ บ่เผ็ดดอกมันเขียว บ่ฟังตั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย ตำใบขามมันมันแหลกๆก่อนครับพี่น้องใบขามมันแหลกๆก็สิหอมหินๆ โอ้ บักฮุ่ง บักฮุ่งต้นสูงๆนั่นแหละครับพี่น้องต่อยยากครับ มาบัดนี้มา กะปิใส่จักหน่อยนี่ น้ำปลาแดก น้ำปลาแท้ส่วนใส่ตัว โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บมามามา พูดแล้ว เดี๋ยวเลี้ยงใส่กันไป นี่หยังเนาะมันน้ำตาลเนี่ยเอ้ยน้ำตาลเลือด ชูรส อืมชูรสด้วย โอ้ยเอาไปแต่กินแรงน้ำเนี่ยโอ้ยใส่เบิดจังเดียว โอ้ย มันต้องเฮ็ดแบบนี้นำเด้ โอ้ยใบขามอ่อน เบาเอ้ย เขียวยงยงเขียวยงยง เขียวยงยงเขียวยงยง อ้วน มาเลยมาเลย กะปิออกมาเนี่ยกะปิ มา เออ เผ็ดแท้พี่น้องเอ้ยเผ็ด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  บักพริก ครบอายุ โอ้ย พริกเหลืองมันมี เผ็ดเผ็ดแท้พี่น้อง มา ทำมีเบ่งนะเบ่งเบ่ง แซ่บ